ซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องนึงเลยว่ะ
เดี๋ยวจะทำให้
ทำเซเว่นนะ
แต่หนูโอเค แรกๆหนูก็ตะเกียกตะกาย
ไม่ถ้าเกิดเราสมัครปุ๊บมันเอาเลขบัญชีเราเลยปะ
ไปไหนนะคะ บริษัทไหนคะ
ไทย สาขาเอก
ไทยซาคาเอะเล็กเหรอ
ใช่ครับ
แล้วหนูสมัครครั้งแรกมันเอาเลขบัญชีเราเลยไหมโอ้นั้นได้เงินชัวร์แบบนั้นน่ะ
เอา ช่วยก็ ถ้าเราตอนแรกหนูโหลดมาหนู ที่จำวันที่หนูฟังได้ไหมที่หนูว่าหนูจะฟังหนูจะทำอ่ะจำได้ไหม
อืม
ก็ตอนนั้นแหละ กลับไปตอนเย็นหนูก็สมัครเลยหนูก็ทำ
ไม่มันเอาอะไรมั่งพี่ก็จะทำพี่ไปหาโทรศัพท์อีกเครื่องทำเลยเหรอวะ ไม่ต้องเอามามั่ววะมันเอาอะไรมั่งนะ
ก็บัตรประชาชนแล้วก็เลขบัญชีแค่นั้น
แล้วก็สมัครใช่ไหม
อ่ะ
แล้ววิธีทำนี่มันทำยังไง
พี่ไปดู Google อ่ะ
เราพี่เอาแบบพอสังเขปก่อน
YouTube อ่ะ พอสังเขปเราก็ต้องโหลดแอปมันมาก่อนเซเว่นออล
แล้วก็
แล้วก็ไปกรอกข้อมูล
มากรอกเสร็จอะไรเสร็จแล้วคือว่าเราต่อไปเราก็เอามาอย่างไงมาทำ
แล้วก็ทำเลยแล้วก็เริ่มเอามาแปะเลยเอามาแปะโฆษณาแต่ว่ามันต้องลงโฆษณาในเฟซ หนูมีหลายเฟซกว่าที่พี่เล้งคิดอีก ที่
หนูไม่กี่เฟซ
เฟซเนี่ยหนูไม่เคยเอาอะไรมาลงโฆษณานะ
เหรอมันไม่ต้องเอาไปโฆษณาในเฟซด้วยเหรอ
อืม ถึงจะไม่มีคนซื้อในเฟซก็ตามแต่ว่าอะไรที่เราโฆษณาแต่ว่าคนมาซื้อใน แอปอ่ะ แต่อันนั้นอ่ะเราโฆษณาเราแปะลิงก์ไว้ พอคนกดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้ค่าคอมด้วย
อืม
มันพี่ จำที่หนูมานั่งถ่ายขวดน้ำเคยเห็นหนูถ่ายขวดน้ำไหม
ไม่เคยอ่ะ
เออหนูก็ถ่ายคนเดียวหนูเนาะวันนั้นวันเสาร์พี่ไปกินข้าวหนูก็ถ่าย โฆษณาน้ำดื่มแล้วเวลาตอนนั้นมีคนสั่งของหนูอ่ะ กี่แพ็คไม่รู้แล้วสั่งเยอะวันนั้นหนูได้ค่าคอม80 กว่าบาทหนูแบบ
เออ
ตกใจพี่เล้งมันแค่1%เองนะค่าคอมน่ะไม่ได้เยอะนะแต่ เหมือนเขาสั่งเป็นล็อตใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เหมือนเขาสั่งพัดลมอย่างเงี้ยเราก็ได้ มันจะมีของเซเว่นเห็นไหมที่เขาสั่งออนไลน์แล้วไปรับที่เซเว่นอ่ะ
อืม
เออ พวกพัดลมเหมือนยายพึงเมื่อก่อนที่แกสั่ง พัดลม
บัตร